สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมหนุ่มอุดรพาเลาะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งลงแหจับปลา อยู่บ้านศรีสัมพันธ์อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราย่างชมเบิ่งบรรยากาศขอบสระไปเรื่อยๆก่อนนะครับพี่น้อง เป็นบ่อปลาเนื้อที่ประมาณสามสิบกว่าไร่นะครับ เพิ่นว่าบ่อนี่สิบกว่าปีแล้วครับยังบ่ทันได้ลงเลยครับยังบ่ทันได้จับ ปลากันเลย มาเบิ่งครับ ปลาในบ่อนี่สิหลายบ่หลายเพิ่นสิได้กันจักโตครับ เพิ่นว่าปลาบึกหลายครับ พาพี่พาน้องเบิ่งครับผม มาเบิ่งเซียนแหครับ จะได้ปลาน้อยปลาหลายส่ำใดครับ
สี่ตัวขึ้น ชั่งน้ำหนัก เพราะว่าเมื่อคืนยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยดีเจบอกว่างั้น พร้อมไหมยัง พร้อมแล้วขึ้นเลยเราจะได้ชั่งน้ำหนัก
เฮ้ยพี่น้องปลาบึกตัวบักใหญ่ ย่างมาพอพอดีครับ เพิ่นกำลังสิอุ้มปลาบึกขึ้นไปสร้าง เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งครับว่าตัวนี้จะได้จักโล ไปพี่น้องตามกันขึ้นไปเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องตัวนี้จะได้จักโล ได้ยี่สิบสามโลพี่น้อง
ไหนฮะ เอาปลาของท่านไปเก็บด้วยนะครับชั่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวมีการหายคณะกรรมการต้องเอาไปปล่อยคืน
นี่แจ็คโลครับแจ็คโลครับนี่
สิบเจ็ดโลสอง
สิบเจ็ดโลสอง
เกินไหม โอ้ไม่ทัน
เก้าโลครับตัวนี้
อ่ะเดี๋ยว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 ให้น้องมันเดี๋ยวให้น้องเอาปลาก่อน บ้านไหนบ้านไหน
สิบเก้าเต็ม สิบเก้าจุด สิบเก้าจุดสอง
โอเคจ้า อ่ะอ่ะน้องเข้ามาเอาเลย
โอเคครับ ทางลำดับเสร็จเรียบร้อยเก็บปลาของท่าน ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยมาอีกแล้วตัวนี้น่าจะหลุดตัวนี้จะน่าจะหลุดยี่สิบกว่าเลยยี่สิบกว่าแน่นอน กองเชียร์ น้ำไหลอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้ารางวัลถึงรางวัลที่ที่หกที่เจ็ดหรือเปล่าเนี่ยมาช่างเยอะเหลือเกิน ไปชูมือบอกว่ามีแค่สามรางวัลหนึ่งสองสามเลยนะนี่ แต่เราไม่ได้ขายปลาสี่ตัวนั่นเลยเนี่ย แรงมุก เออ บอกว่าไม่มีว่าวันนี้มีแน่นอนนะฮะศรีสัมพันธ์บอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะปลาตัวใหญ่นะ อีกสิบปีเจอกันอีกนะฮะ
ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบจุดห้ามาจากไหน ประโคนชัย
ประโคนชัยทีมงานประโคนชัย
โอเคค่ะ
คลิปนี้วิดีโอนี้แค่นี้นะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับหนุ่มอุดรด้วยนะครับ สวัสดีครับ